ที่บ้านใครยุงเยอะและถูกยุงกัดเป็นประจำบ้างไหมคะ ยุงเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบทางสุขภาพอย่างมากนะคะ แล้วก็สร้างความรำคาญด้วย วันนี้ค่ะจะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ใช้จับยุงนะคะ โดยนำขวดน้ำพลาสติกใบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ทำให้ยุงไม่สามารถมากวนใจเพื่อนๆได้อีกต่อไปนะคะ วิธีทำนั้นก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นก็ตามไปชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะตามไปชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจช่องเพชรสวยจะแชร์นะคะ เอาไว้ให้ด้วยนะ เผื่อวันไหนพร้อมแล้วอยากจะกลับมาทำจะได้หาคลิปของเพชรสวยเจอนะคะ วิธีการทำของเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สิ่งแรกนะคะที่ต้องเตรียมเลยก็คือขวดน้ำ1ใบค่ะ เพื่อนๆจะใช้ขวดน้ำเป็นทรงใบใหญ่หรือว่าใบเล็กก็ได้นะคะ ของเพชรสวยนั้นก็จะเป็นขวดน้ำที่ใช้ทานน้ำนะคะ แบบ 1.5 ลิตรนะคะ ที่ใช้ กินอยู่ทุกๆวันนะคะ 2 ก็เตรียมกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ ก็เอามาทั้ง2อย่างเลยนะคะ จากนั้นค่ะนำขวดพลาสติกของเรานะคะ เอามาตัดค่ะตามรอยนะคะ ที่เขาเป็นรอยขีดตรงกลางอะค่ะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ แล้วก็คัตเตอร์ ใครถนัดคัตเตอร์คัตเตอร์นะคะ ใครถนัดกรรไกรใช้กรรไกรค่ะ แต่ว่าที่สำคัญเลย ระวังมือด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วิธีที่เพชรสวยจะเอามาแชร์วันนี้นะคะ ก็คือเป็นวิธีที่ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องซื้อยากันยุงนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อยาฆ่าแมลงต่างๆ หรือเสียบแบบเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดมแล้วอันตรายนะคะ กับตัวเรา อันนี้ก็เป็นวิธีที่เรียกได้ว่าใช้ของที่ธรรมชาตินะคะ จากนั้นค่ะเราก็ตัดนะคะ ตรงส่วนฝาเนาะที่เป็นรอยนะคะ อันนี้ก็คือใช้คัตเตอร์ไม่ได้นะ สาธิตให้ดูนะคะ เพราะมันจะลื่น ให้นำกรรไกรมาค่ะ แล้วตัดไปนะคะ ตรงกลาง1ทีค่ะ แล้วก็เอียงตามรอยปะนะคะ ที่เขามีรอยขอบนะคะ ตรงขอบฝาเนี่ย อันนี้นะคะ ก็ตัดให้ ครบเลยนะคะ รอบวงของเขาเนาะ แต่ถ้าใครบอกว่ามีขวดน้ำใบเล็กก็สามารถใช้ขวดน้ำใบเล็กได้เหมือนกันนะคะ ค่อยๆหมุนไปนะคะ ตามรอยปะรอบวงตาม ขอบของเขาค่ะ ไม่ต้องรีบนะ ระวังบาดมือด้วยนะคะ วิธีนี้ ถัดมาเมื่อเราได้แล้วนะคะ ส่วนของฝาเราลองเอามาซ้อนดูซิคะว่าความสูงความต่ำเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือยังสูงไปนะคะ ถ้าสูงไปจะทำให้ยุงมีโอกาสรอดสูงนะคะ เพราะว่าเขาก็จะบินใช้ชีวิตอยู่ข้างใน กระป๋องได้นะ ถ้าเขายังอึดอยู่นะคะ เราก็เลยต้องการเล็มค่ะ ให้ทรงกระบอกตรงนี้มันเตี้ยลงมานิดนึงนะคะ โดยเราจะใช้กรรไกรค่ะ ในการที่จะตัดออกมานะคะ อีกครั้งค่ะ โดยตัดความสูงที่เอาออกมานะคะ ประมาณ1เซนค่ะ ทำเหมือนเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัดค่อยๆตัดนะคะ ให้ครบรอบของ กระบอกน้ำขวดน้ำของเราที่เรานำมาใช้นะคะ อันนี้นะคะก็แนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครบ้านใช้ยากันยุงแบบพ่นอยู่อันเนี้ยก็คือให้ลองมาทำวิธีนี้ดูนะ เพราะว่ามันก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เห็นเลยนะว่าฝาขวดน้ำของเราอ่ะแทบจะจรดติดกับก้นของกระบอกน้ำนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนผสมของ ที่เราจะใช้กันในวันนี้ค่ะ 1เลยนะคะ เราใช้น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 1 ช้อนชานะคะ ใครที่บอกว่าที่บ้านไม่มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อาจจะใช้น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง มาชดเชยแทนได้นะคะ เพราะว่า น้ำตาลที่หวานนะคะเขาก็จะดึงดูดยุงนะคะ ให้เข้ามาหานะคะ กระบอกน้ำใบนี้ที่เราเตรียมน้ำยาเอาไว้นะคะ เพราะว่า น้ำตาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นเสมือนแทนความหอมความหวานเหมือนดอกไม้นะคะ เพราะว่ายุงอะค่ะเขาก็จะชอบ อะไรที่หวานๆหอมๆนะคะ ยั่วยวนให้เขานะคะ บินมาตอม บินมาดม บินมาหลงไหลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะได้ตกลงมานะคะ ในกระบอกของเราที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ใครมีน้ำส้มสายชูที่ทำขนม หรือว่าทำอาหารนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เตรียมนะคะ ผงซักฟอกนะคะ แบบผงก็ได้ หรือว่าแบบน้ำก็ได้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชอบกลิ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ของเพชรสวยก็ได้ครบแล้วเนาะ สิ่งที่เรานะคะนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำ สารกำจัดยุงนะคะ ที่เรา เตรียมเอาไว้ทั้ง3อย่างค่ะ จากนั้นเราคนเลยค่ะ คนนะคะ ให้น้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ น้ำยาซักผ้าเนี่ยค่ะ เข้ากัน น้ำยาซักผ้านะคะ กับน้ำส้มสายชูค่ะเขาก็จะมีฤทธิ์ในการกำจัดยุงได้ดีนะคะ แล้วที่สำคัญเลยน้ำยาซักผ้าสมัยนี้เนี่ย มันก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ยุงบินลงมาได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะคะ ในการใช้สูตรนี้ จากนั้นค่ะ เมื่อเราเตรียมน้ำยากำจัดยุงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำส่วนฝาค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ เปิดออกมาเลยจ้าทุกคน จากนั้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่เลยก็จะเห็นนะคะ เมื่อถ้ายุงบินลงไปแล้วนางก็จะขึ้นมาไม่ได้อีกต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่าตรงก้นนะคะ กับตรงปากฝาเนี่ยแทบจะติดกันไม่ให้นางออกมาได้นะ อ่ะ เมื่อเราเตรียมเรียบร้อยแล้ว เราจะนำนะคะ น้ำยาดักยุงของเราเอาไปวางไว้ในครัวดีกว่า เพราะว่าครัวบางครั้งทำอาหารใกล้ถังขยะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมียุงมาแอบตามซอกตามมุมนะคะ อันนี้ก็จะวางเอาไว้ใต้แทงล้างจานเนาะ แล้วก็ใครที่บอกว่าโอเค ห้องนั่งเล่นยุงเยอะนะคะ ก็สามารถเอาไปวางไว้บริเวณห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครบอกว่าเอ้ยห้องน้ำมันอับว่ะแกยุงชอบมาแอบตามซอกตามมุมนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำยากำจัดยุงที่เราเตรียมเอาไว้เอาไปวางไว้ข้างถังขยะได้เลยนะคะ ก็จะส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สามารถกำจัดยุงได้ไปในตัวด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่องเพชรสวยจะแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อ ให้คนที่คุณรักรู้วิธีการกำจัดยุงแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ยากันยุง ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ แล้วรอบหน้าเพชรสวยจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากอีก อย่าพลาดชมกันนะคะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย